สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นเข็ม 7/0 นะคะ แล้วก็ไหมอันนี้นะคะ เป็นไหมของเมืองนอกเนาะ พอดีลูกค้าส่งให้มาถักงานให้นะคะ เป็นลูกค้าที่ใช้บริการหนิงมาเนิ่นนานนั่นเอง ก็จะถัก ไหมอันเนี้ย 200 กรัมนะคะ แล้วก็จะถักเป็นผ้าพันคอนะคะ เส้นเขาก็ประมาณเส้น 3 มิลบ้านเรา แต่ว่าเขาจะเหมือนกับนำไหม 4 พายหรือ 3 พาย 2 เส้นนะคะ มาตีเป็นเกลียวรวมกัน ซึ่งก็ทำให้มีมิติแบบสวยดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ก้อนใหญ่มาก เพื่อนๆดู 200 กรัม เทียบกับมือหนิง ซึ่งใหญ่อยู่แล้วเนี่ยนะคะ ใหญ่มาก ก็คงถัก ได้ขนาดประมาณหนึ่งทีเดียว ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเริ่มต้นนะคะ วิธีการเริ่มต้นนะคะ เราก็คล้องไหมเข้ามาในมือในนิ้วเหมือนเดิม ทีนี้นะคะ ก็เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็บิดนะคะ บิดตัวไหม ให้ปลายด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านบน แล้วก็ใช้เข็มฝั่ง 7/0 นะคะ สอดขึ้นมาเกี่ยวไหมนะคะ อันนี้หนิงจะถัก ให้ได้ความยาวนะคะ 52 นิ้วนะคะ เพื่อนๆ ก็ไม่ต้องนับหลักนะคะ ถักไปเรื่อยๆ จนมันได้ 52 นิ้วนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะคะ หนิงว่าใช้เป็นไหม 3 มิลของเราก็ได้ หรือจะใช้เป็นไหม 2 เส้นนะคะ ไหมคอตตอนมิลอะค่ะ 4 พาย 2 เส้น 2 สีนะ มาถักแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าที่เนี่ยมันจะแบบ <coughs> ไหมเส้นนี้จะพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง เขาเป็นไหมแบบไหมเหลือบไง หลายหลายสีเลยทีเดียว แล้วนำมากรอต่อๆกันนะคะ อันนี้หนิงดูแล้วล่ะ เขาเป็นอะคริลิก 100% นะคะ นี่เลย เราก็จะถักไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องถักแน่นมากนะ ถักแบบให้สบายมือนะคะ แล้วก็ เวลาเราถักเราก็จะใช้เข็มใหญ่ เพราะว่าเขาเป็น2เส้นแล้วก็เส้นค่อนข้างใหญ่นั่นเอง ถ้าเราใช้ฝั่ง 5/0 นะคะ เราอาจจะเกี่ยวเขาไม่หมดนะคะ ไหมนี่ก็คือถ้าลูกค้าไม่ได้ซื้อไม่ได้หามาให้ถักนะคะ ก็คงไม่สามารถที่จะ เอามาถักได้จริงๆ เพราะว่าเห็นราคาแล้ว ลมจะจับนิดนึง ลมจะจับเลยทีเดียวนะคะ พอดีที่ไปดูเนี่ยมันราคาเป็นปอนด์นะ ประมาณ 4-5 ปอนด์เลยทีเดียว ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน อันนี้เพื่อนๆใช้คอตตอนมิลได้นะคะในการถักอ่ะ นี่ทำไหมพันกันนั่นเองนะ เดี๋ยวขอไป ว่าจะขอไปแกะไหมไม่เอาดีกว่า ขอไปถักนะคะ <laughs> ถักโซ่นะคะ จนได้ความยาว 52 นิ้ว ถ้าเพื่อนๆนะคะจะ ให้ความยาวเขามากหรือน้อยนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกัน อันนี้มันจะเป็น เหมือนภาพที่ให้ดูช่วงต้นใช่ไหมคะ ภาพนิ่งอ่ะ จะเป็นผ้าพันคอแบบคล้องคอนะคะ แล้วก็สามารถใส่ได้2ทบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวหนิงขอไปถักให้ได้ความยาวที่ต้องการก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้ 52 นิ้วนะคะ ตามที่ต้องการแล้ว ก็จะนำโซ่เนี่ยมารอหอนะคะ เชื่อมกับตัวโซ่หลักแรกเลยทีเดียว แล้วก็แถวต่อมานะคะ ให้มันเป็นวงกลมแบบนี้นะ เป็นห่วงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะถักโซ่นะคะ 2 หลักเท่านั้นเอง แล้วก็พอคอนะคะ ลงในหลักถัดไป พอคอนะ พอคอก็คือการพัน1ครั้งนะคะ จิ้มลงไปในหลัก ถัดมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เกี่ยวไหมขึ้นมา มี3ห่วง รวบ3ห่วงนะคะ ก็จะถักพอคอไปประมาณ4แถวนะคะ เดี๋ยวเรา ถักแบบนี้นะคะ ไปจนรอบเลย รอบตัวโซ่นะคะ แล้วก็ถักขึ้นมาอีก4แถวนะ แล้วเราค่อยมาเริ่มวิธีการถักตัวลายผ้าพันคอนะคะ เป็นคล้ายๆลายพัดนะคะ หรือว่าลายหอยเชลล์นั่นเอง เป็นอันเล็กๆนะ ทำง่ายๆด้วย โอเค งานที่ได้เป็นแบบนี้นะคะ พยายามดึงให้เขาเท่ากันนะคะ น้ำหนักมือ เพื่อนๆใช้ cotton soft cotton soft ไม่ได้ cotton milk นะคะ เขาจะมีความเด้งคล้ายๆตัวนี้เลยทีเดียวนะ มันก็จะแบบพองๆเวลาใส่ หนึ่งเข้าใจว่าเขาดีไซน์ให้มันออกมาพองนิดนึงอะ เวลาใส่เนี่ยมันก็จะเบาแล้วก็ ค่อนข้างนุ่มนะคะ แล้วก็ค่อนข้างอุ่นเลยทีเดียว อันนี้ก็คงเอาใส่ไว้ลุยหิมะเป็นหลักมั้ง แต่หนึ่งว่าถักแบบนี้นะคะ ลายมันก็ไม่ได้แบบว่า ถ้าเราจะใส่แบบ เก๋ๆที่เมืองไทยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าลายที่จะทำเนี่ยไม่ได้แบบเป็นลายทึบมาก กันลมกัน หิมะสุดฤทธิ์อย่างนั้นไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็ทำเผื่อว่าเอาไว้ใช้เก๋ๆที่เมืองไทยได้เลยนะ หรือใครจะไปญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ หน้าหนาว หน้าแบบ กำลังหนาวเขาไม่ต้องถึงหิมะอะไรเงี้ย ก็น่าจะใส่ได้เหมือนกัน นี่นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ สำหรับผ้าพันคอนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นลายง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถถักตามกันได้เลย ถักนะคะ โซ่3 อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ถักพอ1คอนะคะ ลงไปในช่องโซ่3 นี่เลยนะ แล้วก็โซ่2หลักนะคะ แล้วก็พอ1คออีก2ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกันเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่นะคะ2หลัก เว้นข้างล่างนะคะ2หลัก1 2นะคะ แล้วก็ถักพอ1คอลงในหลักที่3อ๋อพอ1คอที่จะถักนะคะ เพื่อนๆ ให้เป็นการเกี่ยวห่วงหน้านะคะ แบบนี้ เขาก็จะเกิดลวดลายนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ ก็ถักโซ่2หลัก เว้น1 2นะคะ แล้วก็พอ1คอนะคะ2ครั้ง ลงในหลักที่3นะ ที่เราเว้นข้างล่าง2หลักใช่ไหม หลักที่3ก็ถักพอ1คอ2ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน โซ่2หลัก แล้วก็พอ1คออีก2ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกันกับชุดแรกนะคะ ก็จะได้ลายคล้ายๆเป็นลายพัดเล็กๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถักโซ่2แล้วก็นับนะคะ1 2เว้น2หลักนะคะ แล้วก็พอ1คอพัน1ครั้งนะคะ แบบเกี่ยวหน้า จิ้มมาอย่างนี้ นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเกิดลวดลายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวหนิงจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะเราก็ close up มาอีกนิดนึง โซ่2นะคะ1 2 แล้วก็ถักพอ1คอนะคะ เว้นนะคะ 1หลัก 2หลัก นี่นะคะ พอ1คอลงในหลักที่3นะคะ 2ครั้งลงในหลักเดียวกัน แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ถักโซ่2แล้วก็พอ1คออีก2ครั้งนะคะ ลงใน หลักเดียวกันตรงนี้เลย ขอโทษนะคะ อันนี้ หลุดมือ นี่นะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็โซ่2เว้น2หลัก 1 2 พอ1คอนะคะ เกี่ยวหน้านะคะ ลงในหลักที่3นะ ที่เราเกี่ยวหน้าเนี่ย เดี๋ยวมันจะได้เป็นลายๆเป็นแถวไปนะคะ เพื่อนๆก็ถักแบบนี้นะคะ ไป เรื่อยๆนะคะ จนครบรอบ ถ้าหากว่า หลักเขาไม่พอดีนะคะ ไม่พอดีแบบ ไม่พอดีช่องให้เพื่อนๆเฉลี่ยช่องได้เลยนะ ไม่ต้องให้แบบพอดีเป๊ะ เพราะว่าอันเนี้ยเราไม่ได้นับหลักใช่ไหม เราถักให้มันได้ขนาดที่เราต้องการนะคะ มันก็อาจจะไม่พอดีช่องบ้างนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเลย เฉลี่ยได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปถักให้ครบแถวก่อนนะคะ แล้วก็มาดู การจบแถวแล้วก็การขึ้นแถวต่อไปได้เลยนะ นี่นะคะ เมื่อถักมาถึงตรง ช่วงลายสุดท้ายนะคะ เราก็ถักปกตินะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ถึงจะ นำงานนะคะไป รอหอปิดงานใช่ไหม โซ่2เนาะ แล้วก็ พอ1คอนะคะ 2ครั้ง เหมือนแถวแรกแหละ แล้วก็ โซ่2นะคะ เหมือนเดิม ทีนี้ก็จะนำมารอหอบนโซ่หลักที่3นะคะ 1 2 3นี่นะคะ แล้วก็ให้รอหอมาอีก 1 2 ครั้งแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้งานเขาอยู่ ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่3 พอ1คอนะคะ ลงในช่องโซ่ตรงนี้ 1 ครั้งใช่ไหม แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2 พอ1คอ อีก2ครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่2 ถัก พอ1คอนะคะ แบบเกี่ยวหน้า พอ1คอแบบเกี่ยวหน้าอย่างนี้นะ แล้วโอ้ย เสร็จแล้วนะคะ ปึ๊บเกี่ยวหน้าเสร็จแล้วก็โซ่2แล้วก็ถักพอ1คอนะคะ2ครั้ง ลงในช่องโซ่1 2โซ่2แล้วก็พอ1คอนะคะอีก2ครั้ง เนี่ยค่ะเราก็จะถักสลับกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ คือเป็น ตัว ลาย V คู่นะคะก็คือพอ1คอ2ครั้งโซ่2พอ1คอ2ครั้ง แล้วเสร็จแล้วก็เป็นโซ่2พอ1คอเกี่ยวหน้า1หลักแล้วก็โซ่2นะคะทำไปจนได้ความสูงตามที่เราต้องการนะคะในแพทเนี้ยหนิงทำไปประมาณ7แถวนะคะแบบนี้นะ7แถวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนที่จบงานแล้วแล้วก็จะมาดูวิธีการถักนะคะแถวตอนใกล้ๆจะจบกันนะคะอันนี้เดี๋ยวทำให้เสร็จนะแล้วก็มาดูตอนถักขอบงานกันนะคะ เพราะหัวท้ายเนี่ยเขาจะถักเหมือนกันนะ เมื่อเราถักได้ความสูงของตัวงานนะคะ7ลายตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะรอหอ มาตรงโซ่3ที่เราเริ่มต้นงานตรงนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยก็ถักโซ่3เหมือนกันนะคะเพื่อขึ้นต้นแถว แล้วก็พอ1คอนะคะลงไปบนหลัก ตรงนี้เลย ไม่ได้ถัก อยู่ในช่องโซ่เหมือนกับที่เราถักลายนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตรงช่องโซ่ตรงนี้เราถักแค่พอ1คอ1หลักพอนะคะ คล้องไปเลย แล้วก็ตรงที่เป็นพอ1คอด้านล่างเนี่ยเราก็ถักพอ1คอไป เสร็จแล้วก็ให้มาจิ้มนะคะตรงที่เป็นพอ1คอเกี่ยวหน้าตรงนี้เลยนะ ตรงที่เป็นโซ่ขั้นระหว่างตัวลายกับตัวที่เป็น พอ1คอเกี่ยวหน้านะคะให้ข้ามไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวหัวท้ายเนี่ยเขาจะมีลักษณะทึบแบบนี้นะคะเหมือนกัน ต่อมา นี่นะคะพอ1คอ1หลักเราก็จะถักไปนะคะจนรอบตัวงานเลยนะ ที่ถักแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้เป็น หัวท้ายของงานนะคะเป็นงานเก็บงานนั่นเอง ก็ถักไปให้ได้4แถวนะคะเหมือนตอนที่เราเริ่มต้นถักช่วงแรกนะอันนี้ก็เป็น4แถวนะคะ เป็นการถักช่วงแรกแบบนี้ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ถักนะคะให้เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นขอบเขาเนี่ยจะเป็นลายที่ค่อนข้างจะเรียบนะคะเพราะว่าเราจะโชว์ตัวลายของงานที่อยู่ตรงกลางซะมากกว่าเนาะก็เลยไม่ต้องแบบมีลายริมหรืออะไรเยอะนะ ถักเรียบๆก็พอ เดี๋ยวหนิงจะถักให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับมาดูผลงานที่ถักสำเร็จกันแล้วนะคะ ก็ทำจากไหม เขาเขียนว่าประมาณ 200 กรัมนะคะ อันนี้เป็นไหมเมืองนอกนะคะ ที่ร้านยังไม่ได้นำมาขายนะ เดี๋ยวต้องดูนิดนึงเนาะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปถักให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะ หนิงก็ถักมา4แถว เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะ รอห่อนะคะ บนโซ่หลักที่3ที่เริ่มต้น ล็อก1หลักนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นนะ ทีนี้เราก็จะ ตัดไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บงานให้เรียบร้อย ตัดยาวนิดนึงนะ เดี๋ยวก็ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเก็บปลายไหมกันนะคะ เราก็จะมีเข็มเก็บงานนะคะ จริงๆถ้าไม่มีเนี่ยใช้ เข็มถักเก็บก็ได้นะคะ หรือว่าถ้ามีมันก็จะสะดวกกว่า เพราะว่ารูเขาค่อนข้างใหญ่ รูเข็ม นี่นะคะ เราเก็บด้านในงานนะคะ หนิงก็จะ สอดเข็มเข้ามา ผ่านตัวงานถักนะคะ เนื่องจากว่าไหมเขามีหลายสีใช่ไหม แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นไหมที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเหลือบแบบนี้ เราก็จะเก็บเฉพาะที่อยู่ในแถวนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าไปที่อื่นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเห็นเหลือบไหมเนาะ นะคะ ก็แค่สอดเก็บเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้หนิงก็จะทำการล็อกหลักด้วยนะคะ ก็คือเราก็พัน หัวเข็มนี่แหละทีนึงกันเขาแบบหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่เหลือก็สอดยาวเลย อันนี้ แล้วแต่เทคนิคของเพื่อนๆนะคะ ที่ใครที่เคยเก็บยังไงแน่นหนาก็เก็บแบบนั้นเลยก็ได้ นี่นะคะ หนิงก็จะสอดยาวแบบนี้เลยนะคะ ไหมเขามีความหนืดอยู่แล้ว แต่ถ้าเราใช้ เราสามารถที่จะใช้เป็นไหมชนิดอื่นๆถักได้เหมือนกันนะคะ ลายนี้ ถ้าคิดว่าเส้นเล็กไปนะคะหนิงแนะนำให้เป็น คอตตอนมิลนะคะ 3 มิล ก็จะได้ความหนานุ่มใกล้เคียงกับไหมตัวนี้เลยนะคะ มาเบิล นี่นะคะ ก็เรียบร้อย เราก็จะตัด ไหมให้มิดชิดนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ ผ้าพันคอนะคะ ก็ยาว 52 นิ้วนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ไหมนะคะ เหลืออยู่เท่านี้ หนิงเลยต้องรื้อไป1ลายนะคะ ตรงนี้เมื่อกี้ที่บอกว่า 7 ลาย หนิงรื้อเหลือ 6 ลาย แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อไหมก็ควรจะซื้อให้พอดีเนาะ แล้วก็อันนี้หนิงก็ปรับมาจากแพทเทิร์น ของ เดิมนะคะ ที่ของเมืองนอกเนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นคอทอใช่ไหม ซึ่งหนิงรู้สึกว่ามันจะทำให้แข็งไป อย่างนี้นะคะ จะมีความนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นมากกว่าด้วยนะคะ ถักเป็นพอหนึ่งคอเนาะ สำหรับแพทเทิร์นนี้ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ เราเลือกสีให้ดู เข้มๆนิดนึงนะ แล้วก็ ไหมที่ใช้แทนกันได้เนี่ย อาจจะเป็น cotton milk 4 ply นะคะ 2 เส้นประกบ หรือ cotton milk 3 มิลค่ะ เส้นใหญ่ ก็จะได้ความหนานุ่ม ใกล้เคียงกันเลยทีเดียว ถ้าไม่ชอบก็อาจจะเป็นพวก cotton bamboo นะคะ ซึ่งจะนุ่มลื่นเงา สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ คนที่ฝากคนที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะ เป็นวิดีโอแรกเนี่ย ยังไงหนิงก็อยากจะให้เพื่อนๆกดติดตามกันไว้นะคะ ถ้าหากว่าหนิงโหลดวิดีโอใหม่ๆเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้เห็นก่อนใครๆเลยนะคะ สามารถที่จะถักขายกดไลค์กดแชร์ วิดีโอนี้ไปได้เลยนะ ยังไงเดี๋ยวเราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ หนิงฝากกดติดตามช่องหนิงสิริคิด และหนิงสิริเอนจอยด้วยนะคะ